ความรักอาจต้องอาวรณ์ แต่ไอเทมถาวรอยู่กับเราตลอดไป <laughs>
กิจกรรม top up ใหม่นะครับ เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า เพชร สองร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้หินอัพขั้นปืน เอ็ม โฟร์ นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ สำหรับตู้สุ่ม แปด ทีชิบะอันใหม่นะครับ ได้ท่าทางแล้วก็ skin ice wall นะครับ ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ จี เอ็ม ปรับลดราคามานะครับ เริ่มต้นที่ ห้า เพชรนะครับ สูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เพชรนะครับ รวมแล้วก็ไม่แพงเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้เพื่อนๆคนไหนที่มีตังค์นี่รีบไปสุ่มเลยนะครับ ท่าทางน่ารักมากเลยนะครับ นี่เป็นไง ชิบะพุ่งไปนะครับ อันนี้ในเซิร์ฟนอกเข้ามานานแล้วนะครับ เซิร์ฟไทยเพิ่งเข้ามานะครับ นี่แล้วก็ ice wall ชิบะสามตัวนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ กิจกรรมหอคอยมาใหม่นะครับ มาในธีมของชิบะบูนั่นเองนะครับ ก็ หอคอยสามทีนะครับ ไม่ใช่หอคอยห้าทีนะครับ หนึ่งโทเค็นนะครับ ได้ skin ice wall เก่านะครับ สองโทเค็นได้ skin มีด แล้วก็สามโทเค็นนะครับ ปืนซองยาวชิบะนะครับ stat ค่อนข้างดีเลยนะครับ อันนี้ก็ ice wall เก่านะครับเพื่อนๆ แพ็คแฟชั่นมนุษย์ชิบะนะครับ ก็ช่วงนี้ยังอยู่ในธีมของชิบะนั่นเองนะครับ ก็มาในตู้สุ่มนั่นเองนะครับ ตู้สุ่มรูปแบบใหม่นะครับ ออกแบบมาคล้ายๆตู้สุ่มแปดทีเลยนะครับ แต่ว่าเพิ่มลูกเล่นเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ก็แปดถึงสิบสี่ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับมันจะมีแต่งปรับแต่งชุดของคุณเนี่ยนะครับ ก็ซื้อของชุดชิบะมาแล้วนะครับ เราถึงจะปลดล็อกซื้อของเซตพวกนี้ได้นะครับ เป็นหมวกแล้วก็รองเท้านั่นเองนะครับ เหมาหมดสี่ชิ้นเนี่ยถึงจะได้ร่มชูชีพเลยอ่ะ โอ้โห ยังโหดเลยนะครับ ความจริงอ่ะของมันน่าจะปรับแต่งชุดอ่ะ เอามาใส่ในตู้สุ่มแบบนี้ได้เลยนะ ไม่ได้ <laughs> ไม่ต้องเอามาแยกนะครับ จี เอ็ม เพิ่มลูกเล่นเข้าไปให้เราเสียเพชรมากขึ้นหรือเปล่า โอ้โห ก็เหมือนตู้สุ่มแปดทีนะครับ เลือกของที่เราไม่ต้องการออกไปสองชิ้นนะครับ แล้วก็สุ่มของที่เหลือ แต่พิเศษตรงครั้งแรกหมุนฟรีนะครับ อ่า ฟรีเป็นไงล่ะ มีใครฟรีแล้วออกเลยมั้งไหม แต่ผมเห็นเขา สิบเก้าเพชรอะไรก็ออกก็มีนะครับเพื่อนๆ โอ้โห แต่ว่าผมดูทรงแล้วน่าจะเหมาแน่นอนครับ ยาวไปฮะ ตัวท่าทางผมก็ไม่แน่ใจว่ามีแล้วหรือยังนะครับ ก็เลยเลือกเอาบัตรออกไปนะครับ เพราะว่าถ้ามันบัตรได้สักห้าใบสิบใบเนี่ย จะดีกว่านี้นะครับ แต่ว่า <laughs> ดูสิมันได้แค่ใบเดียวอาหารเนี่ย อาหารสักห้าหรือสิบนะ จี เอ็ม รับรอง ไอ้ จี เอ็ม ช่วยปรับนิดนึงนะครับ โอ้โห อีกหน่อยเดียวอาจจะถึงชุดอยู่แล้ว ถ้าเต้นกับชิบะผมก็ไม่แน่ใจว่ามีแล้วหรือยังนะครับ เก้าสิบเก้า เพชรฮะ โอ้โห ชิ้นส่วนความทรงจำนะครับ ชิ้นส่วนความทรงจำนี่น่าจะคูณห้าหรือคูณสิบนะครับ ที เอ็ม ช่วยปรับนิดนึงนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับ กระเป๋าแน่นอน โอ้โห skin รถนะครับ อันนี้ก็ skin รถเก่าเลยนะครับ ออก เฮ้ย ออกเฉย เฮ้ย ไม่ได้เหมานะครับ เหลือกระเป๋านะครับ กระเป๋านั้นผมก็ไม่แน่ใจว่ามีแล้วหรือยังนะครับ โอ้โห ไม่เหมาเฉย อีกครั้งหนึ่ง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ นี่เรา เราแค่ปลดล็อกชุดชิบะได้นะครับ เราก็สามารถมาซื้อของในนี้ได้เลยนะครับ มันจะปลดล็อกไอเทม สี่ชิ้นให้เราเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องได้ชุดชิบะไง โอ้โห ถ้าใครได้ชุดชิบะเร็วนี่ก็มาปลดล็อกได้เร็วเลยนะครับ อือหือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรก็ต้องเหมาอะครับ เพื่อจะเอาร่มนะครับ ร่มผมว่ามันน่ารักดีนะครับ ไม่แรนะครับ ใครยังไม่มีตังค์รอบนี้ก็รอก่อนนะครับ ผมว่ามันน่าจะกลับมาแน่นอนนะครับ แต่ว่ารูปแบบกิจกรรมมาเป็นแบบไหนก็รอลุ้นกันนะครับ ถ้าใครมีตังค์ก็จัดเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนได้ฟรีครับ ซื้อสี่ชิ้นได้รับไปเลยนะครับ ร่มนี่ ยินดีด้วยนะครับ น่าจะขึ้นสุดยอดไปเลยนะครับ โอ้โห ก็ สองพัน กว่าเพชร เหลือ หกร้อยแปดสิบสาม เพชรนะครับ ผมก็หมดไปพันกว่าเพชรเองนะครับ โอ้โห เดี๋ยวไปดูของที่ได้มากันนิดนึงครับ skin ร่มเป็นอันที่น่ารักที่สุดในเกมตอนนี้เลยนะครับ คือมันเปลี่ยนรูปทรงรูปแบบใหม่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปร่มน่าจะเปลี่ยนรูปทรงมาเพิ่มอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเอ่อตัว อ๋อ นี่ครับ เป็นตัวหน้ากากนะครับ เป็นหัวก็ว่าได้นะครับ หัวนี้มีเอฟเฟกต์ที่ตาด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตรงแว่นน่ะ แล้วก็ชิบะหน้ายิ้มนะครับ มีเอฟเฟกต์เป็นรูปหัวใจนะครับ นี่ชุดก็มีด้วยกันสี่ชิ้นนะครับ เสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็หัวนะครับ ของมันต้องมีเลยนะครับ สำหรับเซตนี้ชุดชิบะนะครับ คือเป็นชุดที่ออกแบบมาค่อนข้างดีเลยนะครับ สำหรับตัวรองเท้าทั้งสองอันนะครับ ก็มีเอฟเฟกต์รองเท้าเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้น่ารักนะครับ คล้ายๆรองเท้าหมีที่เขากำลังฮิตเลยอะ โอ้บอกเลยน่ารักทั้งเซตสำหรับคอลเลกชันชุดชิบะเลยนะครับ ยังไงใครมีเพชรก็ของมันต้องมีรีบไปสุ่มกันเลยนะครับ ผมหมดไปเกือบสองพันเพชรพันกว่าเพชรเองอะออกแล้ว
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นี่อยู่ในเกมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ชอบตรงที่ว่ามันเอาไปแยกเซตใส่กับชุดอื่นได้เนี่ยเจ๋งเลยนะครับไม่ได้เป็นชุดสวมชุดเดียวนะครับ
อย่าเชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อใน
เดี๋ยวไปดูชุดผู้หญิงกันนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ นี่สำหรับผู้หญิงใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ปรับรูปทรงนิดนึงนะครับ ให้มันกระชับกว่าชุดผู้ชายนะครับ น่ารักเลยนะครับ กางเกงผมว่าผู้หญิงก็ใส่สวยนะครับ เหมือนกางเกงยีนแล้วพับขา นี่รองเท้าเป็นไง โอ้ใส่ได้ดีทั้งชุดเลยนะครับ รองเท้าผู้หญิงก็ใส่ดีนะครับ เฮ้ย ของมันต้องมีเลยนะครับ นี่สำหรับตัวผู้ชายผู้หญิง
Hello?
เป็นไงแตกต่างกัน
Hello?
ไหม
Can you hear me?
โอ้โห
Hello?
อย่าลืมรีบไปสุ่มกันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมเซตชิบะนี้นะครับ
Hello? Can you hear me?
น่ารักมากๆเลย แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง BPLAYTOYS หน่อยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ